ไปเอาขนมบ้านเพื่อนมา เลยแวะเก็บผักข้างทาง ขนมเจ้าเก่านะคะ ขนมหม้อแกงเจ้าเก่านะคะ ทุกคนจะ ฉ่ำอร่อยยิ่งกว่า คนทำก็สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ทุกคนจะมานำเสนอ บลูเบอร์รี่ เชอร์รี่ข้างบ้านนะคะ ทุกคนบ้านของคุณลุงค่ะ คุณลุงอยู่นี่ นี่ค่ะลูกใหญ่มากเลย เราจะขอลุงลุงไปไหนไม่รู้ลุงไม่เห็นลุงเลยค่ะ มันเปรี้ยว นี่ค่ะ นี่นะคะ เยอะอยู่นะตัวเองนี่ไงเต็มไปหมดเลยทุกคนนี่ค่ะ ต้นมัน นี่ค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ ค่ะ มันเปรี้ยวอ่ะ ตรงนี้ก็ใช่นะคะทุกคน นี่ค่ะมันนกกินแล้วเนาะมันไม่ดีแล้ว ตรงนี้ดกมากค่ะ นี่ค่ะ คุณลุงไปไหนไม่รู้ถ้าคุณลุงไม่ นี่นะเราจะเอาขอลุงไปกินเลย สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายของ Pitha Sweden ฟาแซบ วันนี้จะพามาดูลูกอันนี้ค่ะ เดี๋ยววันไหนว่างๆเราจะมาคลุกกับน้ำปลาเนาะ พริกป่นน้ำปลาเนาะ โอ้น่ากินมากเลยโอ้เห็นแล้วก็เข็ดฟันพี่น้องเจ้าค่ะ ลูกนี้โตแล้วนี่ นี่ค่ะลูกอันนี้เห็นไหมมีแต่สวยๆงามๆเลยพี่น้องเจ้าขา น่ากินสุดๆเลย นี่ค่ะ ดิน อะไรซับอะไรเบเบนี่แหละจำชื่อไม่ได้แล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้ด้วยนะลูกสีเหลืองๆนะพี่น้อง นี่ก็อร่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะลูกสีเหลืองนี่ค่ะ แซ่บมากเลยเดี๋ยวว่าอันนี้ว้าวมันสุกแล้วมันสุกแล้วเน่าเน่า เน่าค่ะ นี่ค่ะทุกคน อย่าโฟกัสมือนะมือแตก โอ้ยอันนี้ไม่ค่อยสุกออกยากหน่อยก็ต้องเด็ด อร่อย พี่น้อง มะยมฝรั่ง จะเหมือนมะยมก็ได้นะมะขามป้อมก็ได้เนาะ มีสองสี สีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ปีนี้ มีอันนี้อร่อยนะเปรี้ยวพี่น้อง สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอคลิปพี่ตาเนาะเก็บผักสะเราสวีเดนเลยตรงค่ะ เราผ่านมาเนาะเลิกงานแล้วผ่านมาเรามาเอาเจอตรงป่าละเมาะละแมะตรงนี้ กำลังสวยค่ะทุกคนเห็นไหมล่ะ เด็ดก่อนนะคะ นี่ค่ะ กำลังอ่อนเลยเห็นพี่เขากินเนาะ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าใช่แล้วอันนี้ยอดมันเห็นไหมล่ะ นี่ค่ะยอดมันตรงนี้ค่ะ ใบมันมีกาบด้วยนะ คิดว่าใช่ ใช่ไม่ใช่ก็ต้องกิน นี่ค่ะ อุ้ยตายอะไรเข้าตีนเจ้า สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบสะเลาน่าเหลือจะ นี่ค่ะทุกคน เห็นชัดอยู่เนาะใบแบบนี้เนาะคิดว่าใช่เนาะ ใช่ไหม นะ ตามมาดูนะคะมาจากกระจานเรานี่แหละ เก็บ พี่น้องเดินผ่านป่าสะเลา แวะมาเอาเก็บผักสะเลาสวีเดน มันกำลังออกยอดสวยมากเลยนะเนี่ย ตรงนี้ก็เต็มไปหมดเลย ในตะกร้าแล้วก็ได้มานิดหนึ่งนะเห็นไหม เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้นะเอาน้อยๆไป เห็นเขาบอกว่ากินได้ ตรงนี้ค่ะทุกคนเราจะโน้มลงมา ถ่ายทุเรียนหน่อยนะถ่ายก่อนเก็บก่อนนะคะพี่น้องเจ้าขา ทุกคน วันนี้เราผ่านมาตรงนี้เรามาเห็นสะเลาป่า เราเก็บหน่อยนะใช่ไหมพี่น้องอาจจะใช่นะ เพราะต้นมันลายๆเห็นเขาว่านะ คิดว่าอาจจะ นี่ค่ะยอดสวยมากเลยทุกคนเจ้าค่ะ เด็ดก่อนนะคะ ข้างบนก็มีค่ะเดี๋ยวพี่ตาจะเน้าลงมา เก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะทุกคน คิดว่าใช่อยู่นะสะเดาป่าเนาะ แล้วพี่น้อง เพื่อนๆ ทุกคนมาเจอต้นสะเลาป่านะคะ เพื่อนๆพี่น้อง FC นี่ค่ะต้นสะเดาป่าขามันจะออกลายๆแบบนี้นะเห็นพี่คนนั้นเก็บเนาะ พี่อะไรที่อยู่สวีเดนน่ะนะ คิดว่าใช่แล้วแหละเห็นคนมาเก็บอยู่เห็นไหมล่ะ แต่ข้างบนอะยอดสวยมากเลยแต่นั่นนะ แต่ตรงนู้นน่ะเราจะเอายังไงเนาะ โอ้มีคนหนุ่มโน่งออกไปแล้วนะข้างบน เนี่ยสวยมากเลย หรือจะเอายังไงดีเจ้าขาแต่มีคนมาเก็บไปแล้วแหละเราเห็นนะ นี่ค่ะยอดมันอะ สะเดาป่าตรงนั้นก็มี นี่ค่ะ ต้นสะเดาสวีเดน นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ตาขอเก็บก่อนได้ไหมอะพี่ตาก็มาคนเดียวเนาะ พี่ตาจะโน้มให้มันลงมาแล้วจะเก็บก่อนนะคะทุกคน จะได้มากได้น้อยตามดูนะคะ นี่ค่ะ มาพี่ๆน้องๆเราจะมาดกลวกผักสะเดาสวีเดนนะคะได้มา1กำบักใหญ่เลยจ้าทุกคน นี่ค่ะผักสะเดาสวีเดนนะคะ โอ้ยตายเสียงดังหน่อย เราจะลวกผักก่อนนะคะลวกเก็บไว้กินกับน้ำพริกนะคะ พี่ตาไปเก็บมานะคลิปนี้มีแต่ผักป่าเจ้าค่ะ ไม่มีอะไรมากมายหรอก คลิปนี้ก็ ลวกเก็บผัก สะเดาฝรั่งนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตาด้วยเนอะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ผักสะเดาฝรั่งกับดอกไม้นะคะคลิปนี้ค่ะทุกคนเจ้าขา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตาด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ